สวัสดีค่ะ ฉัน ครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำเทปาเช่หรือเบียร์สด มะขามป้อม วัตถุดิบในการใช้เนื้อมะขามป้อม สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เปลือกสับปะรดพร้อมแกน สองร้อย กรัม น้ำ พัน กรัม หรือ หนึ่ง ลิตร ก่อนที่เราจะไปเตรียมอย่างอื่น เราจะเตรียมน้ำน้ำตาลละลายก่อนนะคะ วิธีการละลายน้ำตาลของเรานะคะ เราจะนำน้ำส่วนหนึ่งกับน้ำตาลนะคะ ใช้น้ำประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ ไปต้มให้ละลาย แล้วจึงจะนำมาใส่ เราเตรียมผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลือกสับปะรดแล้วก็มะขามป้อมเราทุบแล้วนะคะ เราก็จะเอาผลไม้ลงโหลเลยค่ะ เปลือกสับปะรดลงนะคะ ตามด้วยมะขามป้อมเลยค่ะ ก็ให้ทยอยลงเลยแบบนี้เลยนะคะน้ำตาลนะคะ ที่เราละลายในน้ำร้อนแล้วนะคะ ทีนี้ก็ยังไม่เย็นนะคะ และปริมาณน้ำยังไม่พอ ต้องการความรวดเร็วนะคะ ในการที่จะทำ เราก็ใช้น้ำเย็นจัดเลยค่ะ เติมลงไปนะคะ ให้เขาได้น้ำในอุณหภูมิห้องพอดี แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเวลา เย็นพอดีค่ะ สัมผัสได้เลยเย็นนะคะใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราละลายน้ำตาลแล้วนะคะ ไม่ต้องคนเยอะ ใช้ได้เลย ให้กดๆให้เขาจมน้ำแค่นั้นค่ะ ปิดฝาไว้เฉยนะคะ ไม่ต้องล็อกค่ะ อีกสามวันเราก็จะมากรองนะคะ เพื่อบ่มต่อให้เกิดก๊าซนะคะ ลืมไม่ได้นะคะ ติดชื่อและก็วันเริ่มทำ อีกสามวันค่ะเพื่อน เทปาเช่มะขามป้อมของเรานะคะ หมักมาได้แล้วสามวันค่ะเพื่อนดูนะคะ พายน้ำเกิดขึ้นดีมากเลย เห็นนะคะ อันนี้ถือเรียกว่าพายน้ำนะคะ เกิดแอลกอฮอล์ เดี๋ยวเราจะกรองแล้วก็บ่มต่อ หอมมากกับเพื่อนหอมมาก น้ำใส ใสแจ๋วเลยเพื่อน เราไม่มีขวดแก้วหนาๆนะคะ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลม อันนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะคะ เพราะว่าเขาจะ ทนแรงความดันของก๊าซได้ นะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ ในเมื่อเราใส่แบบนี้ฝาปิด ปิดฝานี้ให้แน่นนะคะ ให้แน่นมากๆเลยค่ะ ปิดแล้วลองบีบดูนะคะ ยังยังบีบได้อยู่นะคะ ยังบีบได้แบบนี้อยู่นะคะ อีกสองวันนะ อีกหรือหนึ่งคืนเพื่อนเรามาเช็คดูนะคะ ถ้า ขวดเขายังบีบได้เหมือนเดิมเนี่ย แสดงว่าก๊าซรั่ว อาจจะต้องเปลี่ยนฝาหรือเปลี่ยนขวดนะคะ อีกประมาณห้าวันค่ะ หมักรอบแรกนะคะ วันที่สี่ รอบที่สองกรองนะคะ เพื่อ หมักต่อวันที่เจ็ดนะคะ อีกประมาณห้าวันจะมารินให้เพื่อนดูนะคะ เทปาเช่มะขามป้อมของเราหลังจากที่เรากรองและบ่มต่อนะคะ ได้ห้าวันแล้วค่ะ สภาพห้าวันนี้เพื่อน ขวดแข็งมากเลยนะคะ เขาเกิดก๊าซดีมากค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะให้เพื่อนฟังเสียงนะคะ ในระหว่างที่เราเปิด นะคะ เราจะค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่าก๊าซถ้าออกเร็วเนี่ย น้ำจะล้นหมดค่ะ จะเปิดหลายๆขยักนะคะ เห็นไหมคะ เขาวิ่งขึ้นอย่างเร็วเลยค่ะเพื่อน ก๊าซวิ่งขึ้นอย่างเร็วเลย พอฟองขึ้นเยอะๆเพื่อนต้องปิดไว้นะคะ เพื่อให้เขาค่อยๆทยอยออก คายออกเรื่อยๆนี้ค่ะ เดี๋ยวจะล้นออกหมดนะคะ พอฟองยุบก็ค่อยเปิดอีก เราจะลินนะคะ ดูว่า จะชิมแล้วก็บอกเพื่อนว่ารสชาตินะคะ เป็นอย่างไร น่าทานไหมเพื่อนน่าทานนะคะ เอมนะ สีก็ออกเหลืองอ่อนๆนะคะ เหมือนกับน้ำมะขามป้อมสดนะคะ จะชิมนะคะ รสชาติ อร่อยค่ะเพื่อน นะคะ เขามีรสหวาน หอม ผลไม้ก็คือสับปะรด นะคะ แล้วก็ มะขามป้อม พอเกินน้ำแล้วเนี่ย จะหวานชุ่มคอ ลองซื้อทำทานนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าเป็นประโยชน์และชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆตามฤดูกาลของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ